สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่บางแสนจังหวัดชลบุรีกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราถ่ายไว้ประมาณ สี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ บนสะพานชลมารควิถีค่ะ คลิปนี้นะคะเราถ่ายไว้เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่พักในคืนนี้กันนะคะ เราพักกันที่ซีบีชบางแสนค่ะ ห้องพักนะคะเราได้ทำการจองผ่าน Agoda นะคะ ถือว่าถูกกว่าที่เราจะมา walk in ด้านหน้าเคาน์เตอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องพักกันดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นเตียงแบบนอนสองคนนะคะ ก็จะมีทีวี มีตู้เย็น มีโต๊ะทำงานให้นะคะ มีตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ห้องน้ำก็จะมีให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ เวลาอาบน้ำอย่าลืมปิดกระจกนะคะ เดี๋ยวตึกตรงข้ามจะมองเห็นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกระเบียงกันดีกว่าว่าวิวจะเป็นยังไงนะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นแบบหอพักนักศึกษาก็ซึ่งอยู่ใกล้กับมอบูรพา ก็จะมีโรงแรม มองมาด้านนี้ก็จะเป็นแบบวิวทะเลนะคะ ซึ่งเราพักกันที่หาดวอนภาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ออกมาหาของกินนะคะ เรามาที่ร้านทรัพย์ศิลาทองซีฟู้ดอ่างศิลานะคะ บรรยากาศภายในร้านก็ถือว่าติดทะเลเป็นวิวดีนะคะ บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบาย เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะ เราสั่งมาทั้งหมดสามอย่างนะคะ ก็จะมีข้าวผัดปู มียำไข่ปู แล้วก็มีต้มยำปลานะคะ ร้านนี้นะคะสำหรับเราถือว่ายำไข่ปูอร่อยมากๆ ใครมาร้านนี้ต้องแนะนำเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราขับรถมาริมหาดนะคะ ก็จะมาหาร้านนั่งชิลกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านข้างถนนกันดีกว่าว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะโอเคนะคะ เราได้ร้านแล้วนะ คือร้านสกาล่าบางแสนนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่แบบนั่งชิลสบายๆ มีดนตรีสดให้ฟังนะคะ
จำเลยอย่าอย่างหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอม
ตัดมาตอนเช้าเลยค่ะ เวลาเจ็ดโมงเช้า บรรยากาศที่นี่เราชอบมากๆ ถือว่าอากาศดีค่ะ เช้านี้ หลังจากนั้นนะคะก่อนกลับเราก็มาแวะกันที่คาเฟ่เขาสามมุกซึ่งเราไม่ได้ถ่ายด้านในไว้นะคะ ก็มาเดินเล่นกันด้านนอกถ่ายรูปเล่นๆกัน หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาที่จุดชมวิวนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนื่องจากมาทำธุระนะคะ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ